ทวีปเอเชียนับว่าเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางการท่องเที่ยวที่เรียกได้ว่าเติบโตเร็วที่สุดในโลก นักท่องเที่ยวต่างชาติยกเมืองไทยดีกว่ามากขณะที่มาเลเซียสิงคโปร์น่าห่วงว่าความนิยมอาจจะโดนไทยกินเรียบ ทางฝั่งของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เองในโซนประเทศไทยก็เป็นกระแสอยู่ไม่น้อยนะครับจากการมาเยือนของผู้คนจากทั่วโลก โดยก็มีการนำทัพที่น่าสนใจนั่นก็คือประเทศไทยที่เป็นเหมือนตัวดึงดูดผู้คนเข้ามาในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ในขณะที่อีกทางฝั่งหนึ่งของเอเชียที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กันก็คือทางฝั่งจีนนะครับ ประเทศจีนนี่ก็เรียกได้ว่าติด top 1เลยทีเดียวนะ top 1ที่มีนักท่องเที่ยวจากทั่วโลกมาเยือนมากที่สุด แต่ถ้าว่าอันดับ 2 เองก็คือไทยนี่แหละครับ แต่พอเจาะลงมาดูในระดับอาเซียนด้วยกัน ก็พบว่ามีมาเลเซียกับสิงคโปร์ก็เป็นอีก 2 ประเทศที่มีการเดินทางสะดวกไม่ต่างจากไทย ชาวตะวันตกที่เข้ามาแสดงความเห็นจะคิดอย่างไรเมื่อพูดถึงมาเลเซียกับสิงคโปร์ด้วย ซึ่งก็ดูแล้วก็พยายามเข้ามาแข่งขันในสนามนี้กับไทยด้วย มาดูความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน โดยมีความเห็นจากคุณเจฟฮาเวย์นะครับก็บอกว่าประเทศไทยยังคงดีกว่ามากในแง่การท่องเที่ยว และความนิยมยังคงกลับมาสูงขึ้นเรื่อยๆ หลังจากเปิดประเทศ สิงคโปร์เป็นระเบียบจัดจนเกินไป แต่อีกแง่หนึ่งพวกเขาเป็นเพียงเกาะเล็กๆ จุดขายการท่องเที่ยวนั้นน้อยมากเลย สำหรับมาเลเซียดูมีความหวังที่จะเป็นเหมือนไทยได้นะ พวกเขาดูใกล้เคียงไทยมากที่สุดเลยในแง่ของการพัฒนา แต่เหมือนมาเลจะไม่ค่อยชูจุดขายทางทะเลของตนเองเอาซะเลย ผมแทบจะนึกชื่อเมืองริมทะเล หรือว่าเมืองท่องเที่ยวของพวกเขาไม่ออกเลยนะ ขณะที่ความเห็นจากโจเบลลามี่นะครับบอกว่า เฮ้ยมาเลเซียน่ะไม่ได้มีความผ่อนคลายแบบเมืองไทยเลยในขณะที่สิงคโปร์ยิ่งไปกันใหญ่ พวกเขามีกฎระเบียบในแบบของตนเอง ไม่มีใครมาเที่ยวเพียงแค่มาชมตึกสูงแบบที่สองประเทศนั้นนำเสนอหรอก แต่ที่น่าสนใจคือไทยเองก็มีตึกสูงแบบนั้นอยู่นะ แต่พวกเขาไม่ได้ชูจุดขาย แต่ไปชูในส่วนอื่นๆแทนได้อย่างน่าสนใจมากกว่า ผมมองว่าวัฒนธรรมอาหารของไทยเป็นตัวดึงดูดอย่างหนึ่ง การได้ลองทานอาหารไทยในประเทศอื่นๆ ก่อนที่จะมาสัมผัสของจริงที่ประเทศไทย ดูเป็นอะไรที่น่าสนใจกว่า ความเห็นถัดมาครับบอกว่าไทยมีซอฟต์พาวเวอร์ที่แข็งแกร่ง มาเลเซียสิงคโปร์ไม่มีอะไรให้ผมนึกถึงได้เลย แต่สองประเทศนั้นคงจะถนัดในด้านอื่นๆ สิงคโปร์มีชื่อเสียงด้านเศรษฐกิจมากกว่า แต่พอผมนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยวของไทยออก ก็เลยทำให้รู้สึกว่าไทยมีซอฟต์พาวเวอร์ที่โดดเด่น ทางฝั่งของชาวมาเลเซียนะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นด้วยก็บอกว่า พวกคุณไม่ต้องเป็นห่วงมาเลเซียหรอกนะ เพราะตัวเลขนักท่องเที่ยวของมาเลเป็นรองแค่ไทยเท่านั้นในแถบนี้ อีกทั้งสิงคโปร์เพื่อนบ้านก็เป็นเพียงเกาะเล็กๆ การที่นักท่องเที่ยวเข้ามาประเทศพวกเขาได้ก็น่าสนใจไม่น้อยแล้ว เรายอมรับว่าประเทศไทยทำได้ดีมากในด้านนี้ พวกเขาสร้างเมืองท่องเที่ยวชื่อดังอย่างมากมาย หากคุณนึกถึงเมืองท่องเที่ยวของเราไม่ออก หวังว่าคุณจะคุ้นชื่อเมืองนี้ของมาเลเซียอยู่บ้างนั่นก็คือปีนัง ปีนังน่าจะเป็นที่รู้จักหรืออาจจะผ่านหูคุณอยู่บ้าง ผมค่อนข้างมั่นใจว่าชื่อเสียงของปีนังน่าจะเทียบเท่ากับภูเก็ตของประเทศไทยเลยนะ แต่คุณอาจจะไม่รู้ว่าอยู่ในมาเลเซีย โดยทางฝั่งของชาวต่างชาตินะครับ เข้ามาโต้แย้งนะฮะบอกว่า ปีนังนี่ยังไม่ได้โด่งดังเท่าภูเก็ตนะถ้าเอาในมุมของคนจากอีกซีกหนึ่งของโลก คุณค่อนข้างจะเข้าใจผิดแล้วเอาตรงๆ ผมเองยังรู้จักปีนังน้อยมากๆเลย มีข้อมูลเพียงแค่ว่า น่าจะเป็นเมืองที่พัฒนาได้มากกว่าไทย และผมก็จำไม่ได้เลยว่าอยู่ในมาเล ชื่อเสียงด้านการท่องเที่ยว ผมคิดว่ายังถูกภูเก็ตทิ้งห่างไปไกลอยู่ โดยทางฝั่งของชาวมาเลนะครับ ก็เข้ามาตอบกลับบอกว่า โอ้โห คุณไม่รู้จริงเหรอว่าปีนังเนี่ยเป็นไข่มุกแห่งตะวันออกเลยนะ การเดินทางด้วยเครื่องบินในยุคแรกๆ ชาวตะวันตกแทบจะมาท่องเที่ยวในปีนังมาเดินทางมาพักผ่อนที่นี่กัน ประเทศไทยเพิ่งจะมีแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังหลังจากยุคนั้นมาอีก ทางฝั่งของต่างชาตินะครับ เข้ามาตอบกลับว่าดูเหมือนที่คุณพูดมาน่ะจะเป็นอดีตไปแล้วนะ และไข่มุกแห่งใหม่เหมือนจะถูกโยกย้ายมาที่ภูเก็ตของประเทศไทยมากกว่า เพราะว่าเหมาะสมที่จะได้รับฉายานั้นในยุคปัจจุบัน ความนิยมของปีนังน่ะเริ่มหายไปนานมากๆแล้ว แม้ว่าจะเป็นเมืองที่มีถนนโครงสร้างพื้นฐานที่ดีกว่า แต่ผมมองว่าภูเก็ตยังเป็นที่นิยมของไทยได้รับการถูกพูดถึงมากกว่าเยอะเลย ต่างชาติคนถัดมานะครับก็เข้ามาพูดถึงความนิยมของทั้งสองตัวเมืองนี้ด้วยเช่นกันนะ โดยเขาให้ความเห็นว่าไม่มีอะไรน่าคลั่งไคล้ได้เท่าป่าตองที่ภูเก็ตของไทยอีกแล้ว หรือแม้กระทั่งชายหาดในส่วนอื่นๆของมาเลเซียไม่มีอะไรที่น่าสนใจเหมือนหาดในหานหาดกะตะที่อยู่ในภูเก็ต ที่นั่นเป็นชายหาดที่เงียบสงบและน่าสนใจมากกว่าทุกๆ จุดในปีนังในความรู้สึกของผม อันที่จริงปีนังเป็นเมืองที่พัฒนาได้ดีนะของมาเลเซีย แต่ต้องยอมรับว่าความนิยมในเชิงการท่องเที่ยวภูเก็ตของไทยยังนำไป ขณะที่ความเห็นจากชอนไลลี่นะครับบอกว่า ความน่าสนใจของมาเลเซียกับสิงคโปร์เอาตรงๆนะค่อนข้างมีอยู่อย่างจำกัดเลย ในขณะที่ไทยสามารถต่อยอดภาคการท่องเที่ยวออกไปได้เรื่อยๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขณะที่ความเห็นของชาวมาเลคนถัดมาครับบอกว่าจอร์จทาวน์เมืองของเขานั้นน่ะได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกนะและขนาดของตัวเมืองก็ใหญ่กว่าภูเก็ตด้วย จะเห็นได้ว่าจำนวนนักท่องเที่ยวของมาเลเซียแทบจะไม่ต่างจากไทยในระดับที่ทิ้งห่างมากนัก โดยชาวสิงคโปร์นะครับก็เข้ามาโต้แย้ง บอกว่านั่นเป็นตัวเลขที่นับรวมพวกเขานะครับนับรวมชาวสิงคโปร์ที่ข้ามไปที่มาเลด้วย ทุกๆวันด้วยหรือไม่ มันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วสิถ้าจะนับแบบนั้นอ่ะ เพราะสิงคโปร์มีพื้นที่เล็ก เล็กกว่าเมืองเล็กๆของไทยของมาเล เราไม่มีที่ไหนให้ไปอีก นั่นจึงทำให้ชาวสิงคโปร์จำนวนไม่น้อยเลย ต้องข้ามฝั่งเพื่อไปทั้งท่องเที่ยวไปซื้อของไปทำธุรกิจ รวมถึงไปใช้ชีวิตตามปกติในชีวิตประจำวันทางฝั่งมาเลด้วย แน่นอนมันทำให้ตัวเลขถูกนับรวมไปด้วย และชาวสิงคโปร์ก็ข้ามไปที่มาเลเซียเป็นปกติกันอยู่แล้ว ต่างชาติคนถัดมานะครับก็เข้ามาแสดงความเห็นบอกว่า มาเลกับสิงคโปร์นี่คือ 2 ประเทศที่มีข้อจำกัดอยู่อย่างมากมาย ประเทศไทยเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามเลย พวกเขาแทบจะไม่มีอะไรจะต้องเป็นที่น่ากังวล ว่าจะต้องเป็นกฎหรือเป็นอะไร นั่นจึงทำให้เหมาะกับการท่องเที่ยวทำการท่องเที่ยวได้มากกว่า และประเด็นสำคัญที่ทำให้ 2 ประเทศนั้นพ่ายแพ้ไทยในแง่ของการท่องเที่ยว ก็คือความคุ้มค่าคุ้มราคา มันไม่ได้มีมากเท่าไทย สิงคโปร์น่ะแพงมาก แม้จะสมบูรณ์แบบในแง่ของการพัฒนา ขณะที่มาเลเซียอาจจะแพงกว่าในสินค้าบางอย่าง ที่การมาเที่ยวจำเป็นต้องซื้ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มอะไรต่างๆ แต่มาเลเซียมีราคาที่สูงกว่า แต่เช่นคนถัดมาครับบอกว่าการมีข้อจำกัดก็เหมือนเป็นเพดานที่จำกัดเอาไว้ สิงคโปร์กับมาเลไม่สามารถจะทำได้แบบไทยในแง่ของการท่องเที่ยว แต่ถึงกระนั้นผมคิดว่าเพราะเมืองไทยทำทุกอย่างได้อย่างลงตัวกว่า ราคาที่สมเหตุสมผล ความนิยมจึงเกิดขึ้นสูง ขณะเดียวกันก็จะได้รับการพูดถึงอยู่เสมอด้วย ความเห็นของชาวมาเลนะครับ ก็บอกว่าสำหรับชาวตะวันตกประเทศไทยเหมาะกับพวกเขาอยู่แล้ว ส่วนสิงคโปร์นั้นแพงจนเกินไป ต้องยอมรับว่าตัวเลขของชาวสิงคโปร์ที่เดินทางเข้ามาในมาเลเซียก็ส่งผลให้เราดูมีจำนวนนักท่องเที่ยวที่สูงกว่าที่ควรจะเป็นอยู่ แต่เมื่อเดินทางไปเมืองท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของไทย ผมก็พบความต่างอยู่นะ ไทยจะมีนักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะกว่าจริงๆ เพราะแทบจะไม่เจอคนท้องถิ่นเลย จนทำให้ผมคิดว่านั่นเป็นเมืองของชาวตะวันตกหรือเปล่านะ บางก็เข้ามาให้ความเห็นนะครับ บอกว่าความนิยมของไทยอันที่จริงไม่ได้น่ากลัวนะ แต่พวกเขาจะดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกให้เข้ามาในแถบนี้มากขึ้น ผู้คนจะสนใจเดินทางเข้ามา ผมมองว่าสิงคโปร์ก็อาจจะได้ประโยชน์จากความนิยมตรงนี้ด้วย ขณะเดียวกันมันดีมากๆที่ไทยสามารถดึงดูดความนิยมจากจีนมาได้ เพราะทางฝั่งนั้นก็ดูเหมือนจะมีความนิยมทางด้านการท่องเที่ยวมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับผมคงยกให้ไทยเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดการท่องเที่ยวในอาเซียน บางก็บอกว่ามาเลเซียเมื่อมองด้วยตาผมไม่ได้รู้สึกว่าประเทศนี้จะมีนักท่องเที่ยวเยอะเลยนะ แต่ตัวเลขของต่างชาติที่เข้ามานั้นสูงมากๆเลย จนเกือบจะเท่าไทยได้อยู่แล้ว เป็นไปได้อย่างไรกัน ความเห็นจากทางฝั่งของชาวสิงคโปร์นะครับที่เดินทางเข้ามามาเลเซียเป็นประจำนะเขาก็บอกว่าตัวเลขของนักท่องเที่ยวในมาเลเซียเนี่ยมันก็มีส่วนมากๆเลยในการเพิ่ม คือการที่ชาวสิงคโปร์เข้าไปเนี่ยมันเพิ่มตัวเลขมากๆ มีน้อยประเทศมากเลยนะ คุณลองคิดดูแล้วกันที่จะมีประเทศเพื่อนบ้าน ที่แบบว่ามีพื้นที่น้อยมากๆ แล้วจำเป็นต้องข้ามฝั่งเข้ามาเป็นประจำทุกวี่ทุกวัน เหตุเพราะว่าพวกเขาไม่มีที่ให้เดินทางไป นั่นจะทำให้เพื่อนบ้านต้องข้ามมาอยู่เสมอ นั่นคือสิ่งที่มาเลเซียมีแต่ประเทศอื่นๆไม่ได้มี การเดินทางเข้ามามาเลเซียก็เลยมีคนเข้ามาอยู่เสมอโดยเฉพาะชาวสิงคโปร์ แต่สำหรับประเทศไทย ผมมองว่าตัวเลขส่วนใหญ่เป็นนักท่องเที่ยวที่เป็นนักท่องเที่ยวเข้าไปเที่ยวจริงๆมากกว่าในจำนวนสัดส่วนที่มากกว่า แม้แต่ชาวมาเลเซียเองข้ามไปที่ประเทศไทย ผมยังพบว่าพวกเขาก็ต้องพักค้างคืนในไทยอย่างน้อยๆ 1-2 คืน ความเห็นจากต่างชาติคนต่อมานะครับก็บอกว่า ประเทศไทยดึงดูดความสนใจได้มากกว่ามาเลกับสิงคโปร์เพราะพวกเขาไม่ได้มีสถานที่ท่องเที่ยวเพียงไม่กี่ที่ สิงคโปร์มีจุดเด่นที่สนามบินผมชอบสนามบินพวกเขามากเลย แต่นอกจากสนามบินแล้วผมก็คิดว่าไม่รู้จะไปตรงไหนต่ออีก แต่ยอมรับเลยว่าสิงคโปร์เป็น man-made ที่น่าสนใจมากๆ คือเป็นงานที่ใช้มนุษย์สร้าง สถานที่ต่างๆ ก็มนุษย์สร้างทั้งนั้นแต่ก็ทำออกมาได้ดี โดยเฉพาะสนามบินคือชมเลยทีเดียว มาเลเซียเองแอบจะคล้ายไทยแต่ด้วย limit ต่างๆ อาจจะทำให้พวกเขาชูจุดขายด้านการท่องเที่ยวได้ไม่มากนัก และเหมือนผมรู้สึกว่าเมืองไทยจะเป็นจุดตรงกลางของสิงคโปร์กับมาเลที่ทำได้ดีนะ คือเป็นตรงกลางของทั้งสองที่เลย สำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ หรือถ้ารอวิดีโอถัดไปไม่ไหวนะครับ สามารถเลือกดูที่คลิปอื่นๆได้เลยนะฮะ หรือคลิปที่ขึ้นมาแนะนำก็สามารถกดดูได้นะครับ ในหัวข้ออื่นๆ มีให้เลือกอีกมากมายมากกว่า 500 มากกว่า 1,000 เรื่องเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ